บ่คือสัว
ไม่ใช่ ครับ
มันอีหยังก่อ
เออไข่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 
มันอั่นมันแพร่บ่ฮึ
ให้แม่ไปถึง
แต่เก่ามันบ่ค่อยแพร่เดะมันเป็นอั่นอิหยังก่อ
แล้วก็นั่งหันหลังให้พ่อ
แม่ดอก
เราบ่กิน
เออเราบ่กิน
จะน้ำใจตอน
อ่ามามากินน้ำใต้ตอนนี่แหละ
พัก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 
น้ำใต้ต่อนน้ำใต้ต่อน
พัก
อ่ะ
ย้ายกับดัน
อ่ะ จอย เฮ็ดหน่อไม้ส้มก่อน สิแล้วง่ายบ่ดอกนี่จะไปเก็บหอยนะอันเชอรี่ก่อนเด้อ
ไปโลดไปโลดไปมันบ่ได้งานมันมาถ่ายยายมันบ่ได้กินงานไป ยี่รถขี่รถไปน้ำ
สิสิไม่
บ่ห้ามลูกแม่ เออแล้วเป็นที่บ้าบ่ฮู้เรื่อง
แล้วก็เป็นพี่บ้าผีบอแม่
บ่ฮู้เรื่องว่าลูกขายบ่ขาย
เออ
แล้วบ่ฮู้
เอ้ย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 เด็กเอ้ยเด็กดี เด็กเอ้ยเด็ก
ถ้าเก็บเอาหน่อไม้ก่อนบัดนี้นะ
นะซับทำไมมึงนี่ติ
เออหน่อไม้หน่อยาวเลยเด้นั่น ถ้าพูดตัวกระเหย้าตัวตัวน้อยก็กระเหย้า อืมสิเฮ็ดหยังตัวเหย้านี่ยาย ดูนะ
เฮ็ดน้ำไม่สมตะก้อนเดี๋ยวก็เฮ็ดเผาผู้รุ่น
บ่
ปั้นเอาก็ได้
เฮ้ยฟันเอาเลยบ่
อืม
อืม
ไอ้ปั้นมึงก็เป็นผู้ไทยจ้ะ
มา
อือ
สาภาษาตัวนี้สาภาษา นี่ไหม
เสียมะ หาบ่ยากจักหน่อยได้หาน้ำใหม่นี่
เฮ้ย <laughs> ยางมากกับแมนเลยเลย
มาเลย
อ่ะ เอาเลยเอาเลย ตัวนี้มันมันขมบ่เนาะ
ฮะ
คนเลิกในตัวนี้นะมันอยู่เลิกเลยดินมันอยู่มันเอา กวดดินถมไหม ตัวนี้ให้ได้นี่สิ
เฮ็ดน้ำไม่ส้มคือกัน
น้ำมันสมเพื่อกันแต่
นอใหญ่หลายสับยาก นั่น
ไม่มีปัญหาหรอก
คนน่ะ
มา นอนพูดเลย ตัวนี้นอนเง่าตัวนี้ น้อยๆนี่เอาปะ มันจะขึ้นอีกหลายอยู่ได้ไหนใจ โอ้คือสายสูงแท้
แน่ ไปจักนอ
ฮะ
ไปจักนอละ
สี่หานอนแล้ว คุณแป๊วตัวพูดนอกคุณน้ำ
นี่เอา อันนี้เอาบ่
เอารถ คนเล็กๆนี่กันไหนตัวนี้ตัวนี้มันมัน
จับทั้งฝุ่นเนาะ
นอใหม่
จับทั้งฝุ่นเนาะ
นออย่างนี้เขาเอิ้นตัวนี้
นอไผ่หวานนอไผ่เขียว
นอไผ่เขียวไผ่แม่นไผ่หวานบ่บ่แม่นดอกเว้ย
กะ กะบ่กะบ่ หวานกะบ่ขมปานใดเด้ล่ะ เขานิยมกันอยู่ โอ้
บ่ ตัวนั้นอันเดียวกันบ่วะยายอีกกอหนึ่งอะนะ
เนี่ย แม่นเอ้ยบ่แม่นมั้งนี่ฮะ
คนละอันเนาะ มันคือนอน้อยไหม
เอาบ่ บ่ต้องเอาแท้เนาะ
เอาโลด
ฮะ
เอา มึงใส่มันขึ้นอีกก่อนบ่
เอาอยู่บ่
เอาบ่เมื่อจะให้มันขึ้นอีก หน่ออย่างเอาตัวนี้เอา
คือคือกันอยู่แต่บ่คือ
มันคือหน่อหน่อยซั่นน่ะ
เนาะ
หึ
เอาไว้สองนอนเดี๋ยวก่อนนอนรุ่นเขาเอา
หึ
เอาไว้ก่อน เอาให้เป็นน้ำก่อน
บ่
เมื่อแล้วบ่
พุ่นแล้วไปเอาพุ่นแล้ว อยู่
บอกว่า
ฮะ
บอกว่า
เดี๋ยวฝากมาปอกไปเอาพุ่นก่อนไป
เดี๋ยวเอาไปพุ่นออกมาไป
อืมนี่
มีย้ายดิ
จะถือไปไว้ใส่ละ ไป ไป ไป
ไปหานอ
พูน
ไปเก้ากอหันออกดีดีจะให้มันขึ้นหลาย
ดินอันนี้แห้งไว้ไว้มันบ่ค่อยอมน้ำดินดอยนี่นะ
อืม มาไถพุ้นไถเอารถมาไถพุ้น ไถพุ้นให้มันรวม ตัดบ่ไหวก็โค่นแม่นเลย
โอ้ต้น ทุเรียนข่อยแหมตัดไม้ไผ่ให้แหน่น่านั่นน่ะ
ไป โอ้
ตัดออกให้แหน่
คืองามใช่ปะ
ตัดออกให้แหน่ยาย นั่นต้นบักไฟนั่นน่ะ
นี่ต้นหยังไฟ
บักไฟ โอ้ยมันเกาะ เข้าบ่ละมีดก็ได้
เปลี่ยนได้ครับ
โอ้ยคือบ่ขาดจักเทื่อนั่นน่ะ ยายอย่าเพิ่งดึงยายมันสิหัก ไป เบิ่งกล้วยไข่เพิ่งเอามาปลูกนี่แหมงามว่าซั่นแหม ซื้อหน่อมาจากกันกำแพงเพชรพุ่นเด้นี่ ใช่ กล้วยไข่เบิดเลยนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่มันแข็งคันเข้าคันนั่นปรุง
เฮาสิเฮ็ดหน่อไม้ส้มมื้อเนาะ
เฮ็ดน้ำไม่สมอย่างเดียวเออ
เฮ็ดหน่อไม้ส้มโลดเนาะ
เออเฮ็ดน้ำไม่สมอย่างเดียว
พุ่นน่ะ
เดี๋ยวมันได้หลายเอิ้นได้ของมาเฮ็ดซอยเอาไปนาอยู่
อะ
เออพูดล่ะพูดล่ะขึ้นตั้งเครื่องกอแล้วพูดล่ะ เห็นติ
โอ้ต้นนั้นจะเอาอยู่บ่วะ
พอละออกมาแล้วนี่เขาไปเอานี่
อืม
นี่เอาเอาหูนี่
อืม มันก็อ่อนดีอยู่เด้ล่ะ
อ่อนอยู่เออ
หน่อใหญ่ เฮ็ดแม่มันอยู่นี่ล่ะ
มันค่อยบ่หกงานไปยังมันหนักอ่ะ
อืม หน่อไม้หน่อไม้ไผ่บ้าน
อืมทำไมไทยบ้าน เฮ็ดน้ำมันสมเหมาะขนาด
หลายเบิดกอนี่ได้บ่แม่นน้อยนี่ มันกำลังออกหลาย หน่อไม้หน่อไม้ โอ้ยมันเป็นจุ่มๆอยู่เนาะแต่ก่อนนั่นตัวนั้นหน่อใหญ่ๆตัวนี้ เอาเลยเอาเลย นั่งอีกหลายเด้น้อยๆขึ้นมาอีกบักหลายยังใหญ่พุ่นน่ะ
อืมยายก็มาเอา
หน่ออหย่างตัวนี้ไผ่อหย่างฮะ
ให้เขียว
เป็นไผ่บ้านบ่
บ่บ่บ่
พันเขียวคือเฮาเฮาเอาเอามาหั่นบ่
เออพันเดียวกัน
โอ้
น่ะมันแก่ได้หรอ
หึ
มันบ่ฟันต่ำก็แก่ที่เขา
เนาะ แก่หลายแล้ว ตัวยาวๆสิเอาอยู่บ่
คันบ่จงไว้ก็คือเอาอ่ะ คันอยู่ที่ว่าสิจงนอนนั่นก็เอา
บ่จงดอกหญ้ามันหลายแล้ว เอามันโลด
เอาเอา
ฟันมันสูงพุ่น มันจะรับหัวพุ่นตัวนั้น มันเป็นหน่อไม้ส้มบ่เนาะ
บ้า มันจะเป็นน้ำมันยังก็เป็นน้ำมันส้ม ฮะ
โอ้โหแล้วมันแก่เนาะ
บ้า
มันสิขม
มันได้หน่อยซื่อๆบ่
มันสิขมบ่น้อยดอก
มันได้หน่อย
พุ่นน่ะ
อันมันสูงอ่ะน่ะ
โอ้ เอาโลดน่ะตัวนั้นยาวๆก็เอาโลด
จะไปบ้านไม่ได้ทำไม่ได้เอาไป นี่เอาเลยเนาะ
อืมเอาโลด ปล่อยให้มันแก่หมด ตัวนั้นเอาบ่ควรเอาบ่ตัวนั้นน้อยนั่นน้อย
เอาเลยอันนี้ก็เอา
น้อยบ่
บ่น้อยดอก
เอาเลยเนาะ
เดี๋ยวมันบ่มีหมูบ่บุญ
กระเทินได้เฮ็ดล่ะมดแดงเนี่ยน่ะนะ
งาหมดแดงกว่า
แดงไฟนี่ เออมดแดงไฟอยู่ กอไผ่ อ่ะข่อยสิกวนบัดนี้เอามาโทษเจ้า ข่อยสิไปกวนเอา
นี่ก็นี่ก็ซักเด้อเด้อ
อืม
ซักมันค่อยง่าย
ไปเอามา
มีสองอันเท่านั้นบ่ยังนี่
เบิ่งทีละปาดตัวตัวนี้ ตัวนี้ก็งามอยู่ อืม ซับซับซับตัวบัดนี้เฮา ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม
ยาวกว่าหมู่ได้อมึง
เดี๋ยวหลายแล้วทำไม พุ่น หน่อไม้บ้าน
แม่แท้
ฮะ
ปลูกเขาจะเอาไปปลูกเขาเดียวแท้
ใส่จะว่าตัวใด
นี่
ฮะ
จำนอนี่ล่ะ
อยู่ไส อยู่ทางน้ำพุ่น
อ๋ออยู่ไหนนี่ล่ะอยู่นี่ยืนอยู่
งามอยู่ หน่อไม้ หน่อไม้บ้านกับหน่อไม้ตัวนี้หน่อไม้ไผ่ไผ่
ไผ่หวานไผ่ไผ่เขียว
ไผ่เขียวบ่
ไผ่เขียว
ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้กินโดนๆว่าจะหน่อนี้ออกอีกหลาย ตัวเทศได้อีกหลายอยู่ บักแซมมันสิดำเอาหั่นล่ะเนาะ
อืมสีดำตกกาแล้วแง่หลงตกกาให้แล้ว
บ่ดำบ่ได้ดอกมัน
มันบ่พอบ่
ดำเอามันจั่งเบิ่งง่าย
น้ำแข็งมันก็มันลานเนี่ยบ่แล้วของมัน
หน่อไม้สับแล้วแช่น้ำไว้ติยาย
เทไปสองคืนเอามาคั่นเกลือ
แช่ เออคั้นเกลือ
กินได้เลย
คั้นเกลือแล้วยัดใส่นี่เลยติ
ยัดใส่ขวด
ได้โดนปานใดบัดนี้
ได้เป็นปี
มันสิเสียบ่ฮึ
ไม่เสียถ้าลมไม่เข้า
ต้องเฮ็ดต้องต้มก่อนอยู่บ่มัน
ต้ม
ฮะต้มขวดบ่
เวลาสิแกงก็ บ่ต้องต้มเจ็ดต้มแกงเลย
โอ้
แกงเลยบ่ต้องต้ม ถ้าสิซุปก็ต้องต้มซะก่อน
อืม
ซุปได้แกงได้
ข้างในมันอ่อนดีคือหยังนี่ล่ะ
พี่น้อง พี่พี่น้องไกลไปไกลมาก็ได้ฝากเพิ่น
เออ
เจ้าของกินมาหมดนั่นน่ะมันหลายอ่ะ
เดี๋ยวอีกสามอีกอาทิตย์หนึ่งก็ไปเอามาอีกได้เด้นี่
อืม
ขึ้นมาอีกเนี่ย
ฝากไปยายกุ้ง
หน่อไม้ส้ม ย้วนลือคือบ่กินหน่อไม้ส้มวะยายฮะ
หน่อไม้ดอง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 
เนาะย้วนลือคือบ่กินวะยาย
กินค่ะ
บ่กินข้อยเคยเฮ็ดให้เขาเขาก็บ่กิน
แกงแกง
สับสับสับแล้วก็แช่เกลือไว้สองคืนบ่แช่เกลือบ่
เฮ้อแช่แช่น้ำ
แช่น้ำซื่อๆนี่
น้ำซื่อๆ
อืม
แช่น้ำไปสองคืนแล้วก็เอามาเข้าเกลือ
อืม
เข้าใส่เกลือยัดใส่ขวด
อืม งามอยู่เดะล่ะ แต่ว่าเราต้มน้ำบ่เราแกงเราแกงได้บ่นี่
อันใด
นี่
แกงอ่ะล่ะ
เออ
แกงได้ปานก็ไปคั่วไปต้มแกงเลย
เนาะ ก็งามพอแกงอยู่เดะ
คันแกงต้องเอาหน่อตำ
เนาะเนาะ
หน่อตำค่อยแซ่บ ค่อยหวาน
เอ้ยได้จักขวดนี่เจ้าว่านี่สิบขวดได้อยู่เนาะ
เป็นเช้าพุ่นล่ะ
เนาะขวดน้อยนะ
อืมขวดหน่อย
เดี๋ยวไปหาเก็บหอยมากินเที่ยงก่อนนะวะ
ออกไปเลย
อืม
ตรงอ่างนั่นมองใดมีน้ำน่ะเอาตะลิงตัก
ได้เลย
เออ
ไปไต่ยามคืนคือสิดีกว่าดอกข้อยว่า
โอ้ยจะไปไต่เฮ็ดหยังเนาะ
โอ้ยามคืนมันหาง่ายมันมันมาหากินน่ะ
ยิงไปขึ้นละมือไปเอาตีออกไป เอาผักนี่ออกไป เอาแล้วหม้อต้มเนี่ยเลย ต้องสิบนาทีดอก
เนาะเดี๋ยวสิพาไปเก็บมาเก็บกินตำบักหุ่งเดี๋ยวละ ก้อยเฮ็ดหน่อไม้ส้มก่อนสิแล้วง่ายบ่ดอกนี่สิไปเก็บหอยนะอันเชอรี่ก่อนเด้อ
ไปโลดไปโลดไปมันบ่ได้ง่ายมึงมาถ่ายยายมันบ่ได้กินง่ายหรอกไป
เก็บอยู่ไส
เย็นรถขี่รถไปน้ำทางตรงไหนมีน้ำ
สิสิมาอั่น เฮ็ดกินยามเที่ยงนี่นะ
อืมตรงไหนมีน้ำไปมองหันละ
ตาฮ้อนเว้ย
มีหยัง
ยายผ่องไปไสวะ
อันโทรแล้วมันขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปท่าน
มามาสิพาไปเก็บหอยมาสิเข้ามา
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปท่าน
งามงามอยู่ อ่ะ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 เฮ็ดเด้อเฮ็ดเด้อบัดนี้ ตำบักหุ่งมาตำบักหุ่งต้มปลา ต้มปลาไปวานเอานะสะ
แม่งอัน
ต้มเล้ง
แม่งสดิ่ง
ปลาเขาไปบ้านหนองหันเขาว่า
มามาใส่สองตัววานจนว่าแปรลมแปรตาย
ได้สองตัวบ้านจนว่าอ้อมจ้ะ ปลาหลายๆก็บ่มีคนมาเอา
มาดิล่ะ ข้าวกินข้าว
กินนี่ดิ
อายายนี่น้ำบำรุงกำลังจังหน่อย อืมน้ำน้ำบริสุทธิ์ได้นี่นะ
น้
เราบ่กิน
เออเราบ่กิน
มันจะน้ำใต้ต่อน
อ่ามามากินน้ำไตตอนนี่แหละ
พัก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 
น้ำไตตอนน้ำไตตอน
พัก
อ่ะอ่ะ
แยกกำลัง
อ่ะดีคือเก่าอยู่เนาะ
ำ ดีคือเขาอยู่น่ะ
เบิดแล้วเด้ เบิดแล้วเลยปั่นไปแล้ว มันจะขวดโคก
เอาคือเบิดไว้
โอ้ยกินซุมื้อเนาะกินเช้ากินแลง
เมื่อจักเหยียบ เจ้าเลี้ยงเจียง
กินชั่วมื้อ
เจ้ายังแข็งเอาเจ้ายังแข็ง
อ้าว
เอาแซ่บเด้อต้มปลา
เบิดแล้วบัดนี้
อืม
ต้มปลาใส่ใบ
เนาะว่านเองต้มเองได้นี่น่ะว่านปั๊บมาคั่วปั๊บต้ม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 
คักอีหลีวะ
ได้หลายแท้
เอ
อืม้
ย
ใส่ตะไคร้ใส่ข่าหลายบทบ่วะ
งามงามขนาดเลยค่ะ
โอ้ยปวดปากเป็นแผลมันกินยากกินข้าวกินน้ำ
แซ่บป่ะ
ส่วนเบิง
โอ้ย บักแซมเจ้าสิแล้วสองให้นี่คือสิมีแล้ว
คือเบิ่นมากินข้าวแน่บักแซมแหม
เอาก็บ่ขมคือดีอยู่บ่ขม
เขาขี่มันออกไหม
อืมบ่ขมดีอยู่
อีเดียอยู่หั่นบ่เดี๋ยวเขาให้
เออเออมาบักแซมมากินข้าวแน่ เอามากินต้มปลาป่ะสิ
ต้มปลาทั้งต้มหมู
อ่ะอ่ะ
ว่ามันนั่งไผ
หลานอยู่หันยังบ่ไปกินน้ำเขาเลย มากินน้ำหลานอยู่พี่
อันนี้ต้มเล้งนะสดดูสิ ลองชิมดูสิยาย มันส้มไหมต้มเล้งเนี่ย
แต่มันก็บ่เล่นวะ
สดเหรอ
ต้องหาอีเดียเนี่ย เดี๋ยวนี้ติดนะ
อืมแซ่บ
อืมนัวไหม
อืมยังมา
อืมนัวนัวนัว
แซ่บแซ่บแซ่บ
เออไหนเดี๋ยวมันมาละ
มาแล้วไปกินข้าวด้วยหน่อย
เอิญมาพี่เอิญมาพี่
อืมเอาน้ำกิน
สู้กินข้าวแล้วบ่
เออใช่มา
มามามากินข้าว
บักแซมมันกินและติข้าวมันพากันได้กินข้าวกับหยัง
อ้าวอ้าวอ้าว
โอ้ยปลากายมันเป็ดวันเอาปลาอยู่สามา
ต้มปลา
ต้มปลาแม่ไข่
ต้มก็เลยขึ้นฮอดบ่ฮือสู
เป็นไข่ขึ้นมา
ไข่ขึ้นมา อืม
โอ้ยสั่ง
เห็นป่ะ
มันเอียงก่อ
เออไข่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 
มันอั่น มันแพร่บ่ฮือ
แม่แม่บ่ถึง
แต่เก่ามันบ่ค่อยแพร่เด้มันเป็นอัน
แม่เอาถ้วย
แล้วก็นั่งหันหลังให้พร้อม
อิหยังก่อ
บ่แพ้ดอก
เขาอั่นตัดพันธุกรรมมันไว้แล้ว
อ่ะ
ออกมัน
มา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 กินกินกิน
ออกมามากิน
นั่นแหละเนาะนี่ใครมันต้องแพร่เนาะ
หน่อไม้นี่จักมื้อเฮาสิเฮ็ด
มาอยู่แพ้
อีกสองมื้อบ่มื้อใด
เอาคันซั่นมันคือมีใคร
น้องคัน
นั่งคัน
เอา
อันคัน
ไปแล้วอันไปเลี้ยง
เอาใส่ขวดเนาะ
อืมน้องคัน
คันใส่เกลือใส่ขวด
กินลูกมันนอกจากเขาจะเอาเอาออกเลี้ยงมัน
แซม แซม กินข้าวเด้อแซม
ต้มปลาต้มปลาไม่ไม่มา
คืออะไรแม่
นี่เว็บมันหุงไปกินหน้าทีนี่
อืม
หุงไปส่ง
โอ้
มันห่อนอยู่
อ่ะอ่ะ
ผู้ใดก็เพิ่นว่าน้องน้อยเป็นตัดหญ้าซอยน้องน้อยใส่ยาย
ไป ไปบ้างอ่ะ
น้องน้อยหมายความว่าลูกลูกเพิ่นติ
อืม
น้องอ่ะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเอาไอติมไปส่งเพิ่นว่าจั่งซี้แหม
เอาไปส่งร้านน้อย
เอาน้ำแซ่บอีกจังหน่อยก่อนน้ำแซ่บน้ำแซ่บ
โอ้ติ
ญี่ปุ่นเบิด
อืม
เบิดกดญี่ปุ่นเบิด
เอาไอติมไปส่งร้านน้อย
แต่เขาอีพิมพ์อีอั่นนางดาไปตัดหญ้า
ลง ลงทุนซื้อเชียงแปดพันวัน
ติ
ฮอนด้า
โอ้มันมีเงินเนาะ
อืมพอนเอาขึ้นกัน พิมพ์พอนเอา
พวกนี้พิมพ์เป็นคนนี่เนาะ
อืมจ้างเขาก็แพงย่าวันละห้าร้อยน้ำมันก็แพงอีก ก็เลยหัดทำเล่น
เออ
เอามันคิดมันซั่นก็ดีเด้ล่ะ อันนี้บักบูมลงมาน้ำอ้ายฮะ
หมายถึงว่ามันแพ้อหย่างบ่บอกนี่มันว่า
ๆเนี่ยคันบักแมงบงนี่นะ
เอาหนูกระแพเบิดมือเบิด
หายาย อืม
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 คักอีหลีวะ
ยายกับหลานเคย
<laughs> เอาเนี่ย
บ่
อ่ะ
ไอ้ความ
บ่บ่บ่ต้องมาซนข่อยดอก
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
ข่อยบ่กินปานนั้นข่อยซ้ำนี่ข่อยกินสามเที่ยพุ่น โอ้ยต้มปลาฮ้อนนี่แม่ลูก
ใจของบ่อยู่
ไปใส่
แล้วอิ่มแล้ว แล้วเมียเออนี่ก็หอนแพ้ มาพี่มาพี่ ตามมาเป็นเป็นขาอีหอย
คันว่าไป
คันว่าไปเสียหญ้า
อ่ะอ่ะอ่ะ
คันว่าไปเสียหญ้านี่ไปได้คราวเดียว
กินกินกิน
ไม่ค่านี่ล่ะ
ใส่ใส่หนาอย่างไร
หน้านอน นี่น้ำ
มอนบักอือบ่ใช่ไหม
อืม
นอน
มันจำมันหัวใจ
เออ คือว่าเก่งเด้มันเฮ็ดได้นี่
เก่งแต่เฮาเฮ็ดบ่จะได้เด้นั่น เพราะว่าเฮาบ่มักเฮาบ่อยากเฮ็ดคันเฮาอยาก
ดีแต่มันสิเฮ็ดเป็น
เออ
เฮ็ดเฮาเฮ็ดเป็นเบิด บ่แม่นคุย
มันบ่มักเนาะ
เบิ่งกระตาเฮาเฮ็ดเป็นบ่เฮายังเฮ็ดเป็น
เอาเขาเจ้าหอบไปขายอยู่โรงงานมื้อนั้น
ว่าสิไปเอาสิ้นเดือนนี้มันได้ไปอยู่นี่เพิ่นได้ว่าจังไดอยู่นี่
เขาเจ้าหอบไปขายอยู่โรงงานมื้อนั้นเขาเจ้าคุ้มให้บีซื้อบีว่าโอ้ยอยู่บ้านก็มีคนเฮ็ดอยู่ซั่น
อ้าวนี่ขั้นตอนใดนี่แช่น้ำไปสองคืนแล้วมันบ่ได้ยาย
เออแช่น้ำสองคืนแล้วนี่ขั้นตอนสุดท้ายสิเอาใส่ขวดละบาดนี่
แช่น้ำไปสองคืน บ่ต้องแช่น้ำเกลือก่อนบ่
แช่น้ำเกลือนี่
เออเอาน้ำเกลือมาต้มก่อนเนาะ
คั่นเออคั่นน้ำเกลือสูตรสูตรยายนี่ต้องใส่น้ำเกลือต้ม
น้ำเกลือใส่ เออ
สูตรไฟสูตรมัน
แต่แต่มันเป็นแล้วมันบ่นี่เฮาแช่น้ำไว้ซื่อก็เป็นแล้ว
เป็นแล้ว เป็นแล้วนี่
เฮาแช่น้ำเกลือบ่ให้มันเน่าเนาะ
อืม
นี่แช่น้ำเกลือไว้สองคืน
มันก็สิอ่อนอ้อยช่วยที่ให้มัน ปั้นน้ำหึมออก
มันมีกลิ่นเหม็นๆให้หน่อยหน่อยเนาะ
น้ำหึมมันออก
<laughs> กินหน่อไม้ส้มแหม
กินไม่ส้ม
เออก็ว่าได้กิน
<laughs> แล้วก็จะเอาใส่ขวดนะเนี่ย อันนี้คือขวดของเราป๊าดขวดน้อย
คุณขวดเต็มเลย
ขวดน้อยนี่
พอดีค่ะพอดีค่ะ
มันคือบ่มีฝาบัดนี้
มากับพี่ค่ะ
อืม
บ่มีกับบ่ใส่เอาตัวใดสักนี้ใส่
เอา เดี๋ยวจะเอาใส่ขวดแล้วก็เก็บไปกินได้โดนปานใดนี่เก็บไปกิน
ปีหนึ่ง
เกินปีได้บ่
ได้แต่บัดบ่กินแล้วเพราะว่าของใหม่ออกมาก็คือเซากิน
โอ้ถ้ามีของใหม่เราก็เฮ็ดของใหม่ไปเนาะมันของเก่าก็บ่อยากแล้ว
เออ บ่อยาก
เฮ็ดของใหม่ อ่า อ่าบัดนี้เอาใส่ขวดใส่ขวด
ปีนั้น
โอ้งามงามแหมหน่อไม้แหม
ใส่ตลอดเลยเด้อ
ใส่ตลอด
หน่อไม้งามดีคักเลย เอาไว้แกงใส่ฮวก
ให้มันยืมเงินอ้ายมันหน่อยไปซื้อจักดาวจักซี่หา
อ้ายอะไรเดี๋ยวนี้นะ
ไอ้ไหนนี่
เฒ่าแก่ในนั่นน่ะ
อืม
อ้าวอ้าว
เขาสิไปติดรถตัว
หนีแม่นซื่อๆเดี๋ยวเราก็เมีย
น้ำเกลือใส่ระบอก
บ่ทันใส่
เก็บตัวนี้ทิ้งข้างนี่เก็บทิ้ง
เด้อยู่ใต้นี่
นี่ใส่เกียร์เอาอยู่ทางใต้เนาะบ่ทันได้คน
ข้างนี่ล่ะ
มีคน
พออยู่บ่ส่ำนั้นเกียร์
กล้วยบ่ อันนี้กินกล้วยนะ
พ่อก็เอาเกลือเม็ดใส่
อ่ะ
เอ๊ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
กันบ่
เอาฝากรอกเลยนะ
เออโอ้ยมันเหนียวอยู่ดิ
เบิ่งเขาน้ำยาแตนน้ำมือนะยายๆ
เนาะ โอ้กันได้เนาะกันดู
บ่เอาออกไปแหน่จังปูแหมเอาพุ่นออกไปก่อนแหม
นมก็ยังเย็นสวยๆดีแท้
เขาอัน เขาว่าเขาแก้มันเขาอัน
เอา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 ใส่ขวดบัดนี้เอาใส่ขวด เอ้ยไฟถ่ายดอกทางนี้นะ บ่แม่นไฟเฮ็ด
หลักไทย
อ่ะอ่ะ
ใช่ก็คุณยายสมท้องนี่แหละ
พี่หลายอยากเก็บซอย
นี่ขวดหนึงนี่ได้อยู่บ่หม้อเดียวแกงหนึงนี่นะ
โอ้ยแกงหน่อยหน่อยอิ่ม
ได้คาบเดียวได้คาบได้
เออ
ได้คาบเดียว
มันน้อยๆต้องสองขวดเนาะ
อืม มันหนาหักนี่มันพอดีนี่พวกสองคนสูนี่อิ่มนี่
สองขวดพอดี ซุป
ซุปซะไปอย่างเที่ยงนี่ค่ะ
อิ่มดอก ซุปเอิ่นตะมูมันสิอิ่มบ่ขวดเดียว
ยอดยอดแบบกระเฉดอ่อน
ซุปกินกับยอดเกษตรอ่อน
เออแซ่บเฉดอ่อน้ขาลวก
โอ เอาสิได้จักขวดนี่กะว่า
ได้ซิปแล้วด้วย
บ่ต้องก็หา
อืมอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวต้นไม้อีแตนเป็นกะทิเอาไปเฮ็ดถุง เอาเวลาหนึ่งให้
แกงได้แล้ว
อืมกินได้แล้วอ่ะอืมแซ่บ
แกงเลยเด้อแกง
แซ่บแล้ว
มันบ่มีแนวแกงใส่
ยาไปลักปลาดุกอันน้อยยาเบียดไป
แกงใส่ไก่นะจั่งแซ่บ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาไก่ก่อน
โอ้ยบ่แซ่บแต่ปลาดุกน้อย ไปลักเอาตักเอาของยาย เอ๊ะ เกิดมันมากินเหล้าโต้สองโบกคนตัวนี้
ไก่ผัดอ้อมแล้วอยู่หั่น
เอิ้นมาทำแหม
มาเนี่ยเห็นอันปลาอยู่หันแกงแล้วไม่สมบูรณ์แซ่บอย่างนี้เดี๋ยว
เอิ้นมากินเหล้าโทก็ได้ดอก
กินไม่กินแล้วโทษซะก่อน
อืม
<laughs>
กินเลี้ยวเอาขวดน้อยพร้อมเด้ให้พ่อใหญ่พะนะ
จ้า
อือขนาด
เพิ่นว่าบ่ให้พาให้พากินเหล้า
ขนาดบ่ให้พ่อใหญ่พากินแล้วพอไปขวดน้อยนึง
เอ้า คือเอาให้เพิ่นกินวะ
มันแซ่บ ฮอดอีพิมพ์หมุนมา อีพิมพ์กูมา บ่เอาหลายดอกสองอัน ยายเวท เอาจนเมีย
เอาขวดอันซ้ำนี่พอดีข่อยว่านี่ยายขวดตัวนี้นี่
แมนแมนแมนยายเอาอยู่
ตัวนี้มันน้อยโพด
งั้นเฮาจะพอดีกินแต่ว่า
เอามาเรียกมาสิใส่ให้จัง
เออ
ขวดยาวมาก่อนแล้วเอาขวดยาวมาให้
แล้วไว้
เออแม่นอยู่
ดี
อืม มาลูก
เอาขวดยาวดีกว่า
นี่ฝาไหม
เอาขวดยาวนี่
สิ
ฝามันใส่นำกันนั่นล่ะ
นี่แหละฟ้า
ใส่ได้
ฝาใส่นำกันได้
อันนั้นออกเขาคอลูกกูเร็วๆเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อืมอ๋อ
อันเดี๋ยวมียายจำมาแล้ว
บ่ห้ามลูกแม่
เออแล้วเป็นพี่บ้าบ่ฮู้เรื่อง
แล้วก็เป็นพี่บ้าพี่บัวแม่
บ่ฮู้เรื่องว่าลูกขายบ่ขาย
เออเออ เอ้ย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 เด็กเอ้ยเด็กดี
อืม
เด็กเอ้ยเด็กด
เดี๋ยวก็บอกน้ำเนี่ยนะ
ี
อืม
เอาลองเพลงลองเพลง
เอานะ ร้องเพลง
เด็กเอ้
อ่ะอ่ะ
ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่าง
ร้องขึ้นรถเก๋งมันแม่แม่มันเปิดเพลง